น้องแรกครับ โอ้รักยายเหรอ ว้ายแล้วน้องแรกครับ น้องแรกครับ ออกสื่อไหม หืมออกสื่อไหม ช่วยยายขายของเหรอ หืมออกสื่อนะ อยู่ไหนนี่ น้องแรกอยู่ไหนนี่ หายายเร็ว หายายก่อนแล้วลูก <laughs> ห่วงแต่เล่น มาลูกมาเร็ว หายายก่อนเร็ว อยู่ไหนอะครับ เล่น เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ ขอยายดูหน่อย เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับเฮ้ยเข้ากล้อง นี่น้องแรก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เล่น เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ ขอยายดูหน่อย เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับเฮ้ยเข้ากล้อง นี่น้องแรก สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับ